จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ มาค่ะวันนี้มากับเมนูง่ายๆ ง่ายมาก ง่ายจริงๆค่ะ เมนูสิ้นคิดนะคะ แต่ว่าไม่สิ้นใจนะจ๊ะ ค่ะ วันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำกระเพราไข่ดาวค่ะ ตรงปกแน่นอนไม่จกตาไม่หลอกลวงกันแน่นอนค่ะ เพราะว่านี่คือกระเพราไข่ดาวค่ะ ย้ำนะคะ วันนี้ค่ะการจะชวนเพื่อนๆมาทำกระเพราไข่ดาวค่ะค่ะ วัตถุดิบที่การใช้แน่นอนนะคะ ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่ไข่เป็ดไข่อะไรก็ได้ที่เรามีเนาะ4 ฟอง กระเพราหลังบ้านงามๆจ้า นี่ปริมาณตามความชอบเลยจ้า เครื่องผัดกระเพราของการก็มีกระเทียมไทย1หัว พริกประมาณ 6-7 เม็ด8 เม็ด9 เม็ด10 เม็ดแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เป็นพริกจินดาแดงค่ะ ค้นตู้เย็นนะคะ เหลือหอมใหญ่ครึ่งลูกค่ะ จัดไปถั่วฝักยาว 2-3 ฝักค่ะ หั่นเหมือดลงไปนะคะ ไปค่ะ ไปลงมือทำกันแบบง่ายๆค่ะ อร่อยแน่นอนจ้า ไปค่ะ จ้านะคะ มาทำน้ำซอสผัดกะเพรากันแบบง่ายๆ การจะใส่น้ำตาลประมาณ 1 ช้อนชา การใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าว ใครไม่มีใช้เป็นน้ำตาลทรายได้ค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อน ซอสปรุงรส 1 ช้อนค่ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ เล็กน้อยค่ะ การจะใส่น้ำล้างครกลงไปสักประมาณ 3 ช้อนนะคะ ค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน นี่ค่ะ น้ำซอสเบื้องต้นของการนะคะอ้าวแล้วก็เดี๋ยวพอเวลาเราไปผัดรสชาติมันขาดเหลืออะไรอะค่ะ เราค่อยปรับปรุงเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันจ้า ค่ะ มาทำผัดกระเพราอร่อยๆกินข้าวกันค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ วันนี้น้ำมันที่การใช้เป็นน้ำมันหมูค่ะ ทอดไข่ดาวยังไงไม่ให้ติดกระทะนะคะ น้ำมันไม่จำเป็นที่จะต้องเยอะแต่เนี่ยการเผลอเทลงไป <laughs> เยอะไปนิดนึง ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะสำคัญที่ว่าน้ำมันต้องร้อนกระทะต้องร้อนได้ที่นะคะ มันสำคัญที่ฟองแรกสังเกตดูนะเราทอดฟองแรกอ่ะมันจะไม่สวยมันจะติดกระทะ เพราะอะไรเพราะว่าในส่วนของกระทะกับน้ำมันอ่ะมันยังไม่ได้ที่ พอลองทอดใบที่2ที่3ไปทีโอ้ยไม่มีปัญหาแล้วจ้า <laughs> ค่ะนี่นะคะ การวอร์มน้ำมันน้ำมันร้อนได้ที่แล้วค่ะ ประมาณนี้การก็จะเบาไฟลงค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ จะตอกไข่ใส่ลงไปเลยแบบการก็ได้ หรือจะตอกใส่ถ้วยแล้วค่อยๆหย่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ วันนี้การเอาความรวดเร็วค่ะ เอา ไข่ไก่ที่การใช้วันนี้การใช้เบอร์3การใช้4 ฟองเลย กะเพราไข่ดาวอร่อยตรงปกแน่นอนจ้าตรงปกยังไงนั้นรับชมเรื่อยๆนะคะนี่อยู่เป็นเพื่อนกันค่ะอย่ากดข้ามจ้า พอชมการตลอดทั้งคลิปถึงบางอ้อแน่นอนจ้า <laughs> เนาะกับข้าวบางทีอ่ะมันเบื่อไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ นี่หันหาไอ้นู่นก็ไม่มีไอ้นี่ก็ไม่มีอ้าวไข่แน่นอนอยู่แล้วมันมีติดตู้อยู่แล้วนะคะจัดเลยจ้า ไข่นะการจะทอดให้ไข่มันไข่ดาวสุกอ่ะ ทอดให้ไข่ดาวมันค่อนข้างกรอบ คนที่ชอบไข่ดาวสุกๆอ่ะจะโดนใจมากเลยนะกับเมนูนี้ ค่ะไข่ดาวสุกแล้วนะคะการก็จะพักขึ้นไว้ก่อนค่ะให้สะเด็ดน้ำมันเนาะการจะทอดให้ไข่ดาวเป็นแบบนี้เลย ใบต่อไปจ้า ค่ะใบนี้การก็จะประมาณนี้พอเอาแบบหลากหลายระดับเนาะ การก็จะเอาขึ้น ไปค่ะเดี๋ยวการทอดต่อให้เสร็จเนาะ4 ฟอง ค่ะและแล้วการก็ทอดไข่ดาวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมคะการตั้งใจทอดไข่ดาวอ่ะให้มันเป็นแบบว่าหลากหลายระดับเนาะสุกมากสุกน้อยแล้วแต่ค่ะปรับได้ตามชอบนะคะเอาตามชอบเราได้เลยค่ะเอาโอเคค่ะประมาณนี้จ้า ค่ะหลังจากการทอดไข่ดาวเสร็จสับเรียบร้อยการก็จะเทน้ำมันออกนะคะเอาค่ะการก็จะเหลือน้ำมันไว้เล็กน้อยสำหรับผัดค่ะใส่พริกกับกระเทียมลงไปทีนี้เราจะมาผัดในส่วนของกระเพรากันแล้วค่ะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วใช่ไหมคะนี่ผัดกระเพราไข่ดาวนะคะใช้ไฟอ่อนค่ะผัดพริกกับกระเทียมให้เหลืองหอมก่อนนะคะ พริกกับกระเทียมเหลืองหอมเลยนะเอาให้เหลืองหอมการชอบแบบเหลืองๆให้มันหอมๆอย่างเงี้ย ไม่ได้ถึงกับไหม้นะให้มันมีความหอมๆขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วน้ำซอสค่ะที่เราทำไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ จะทำเป็นน้ำซอสผัดกะเพราแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ ถ้าน้ำซอสน้อยเราสามารถเหยาะ น้ำล้างโครกเพิ่มเติมได้จ้ะ นี่ค่ะก็จะได้น้ำซอสประมาณนี้นะคะ ชิมรสชาติปรับแต่งรสชาติเลยค่ะ เอาค่ะ อร่อยอ่ะ เสร็จแล้วการก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะ ผัดให้ถั่วฝักยาวสุกนะคะแล้วก็ชิมรสชาติตามชอบค่ะหลังจากนั้นนี่เลยค่ะใช้ไฟกลางๆในการผัดนะคะไข่ดาวค่ะใส่ลงไปเลยจ้า นี่การบอกแล้วค่ะผัดกระเพราไข่ดาวอร่อยตรงปกแน่นอนจ้า ค่ะใส่หอมใหญ่ค่ะลงไปนะคะ ในส่วนของไข่ดาวใครจะใส่ทั้งฟองแบบการหรือใครจะหั่นเป็นชิ้นๆก็ได้นะแต่การแนะนำให้ใส่แบบของการเนี่ยเป็นลูกไปเลยลูกมันไม่ใหญ่ไง ค่ะจากนั้นใส่ใบกระเพราค่ะลงไป ตามความชอบเลยนะคะ ผัดค่ะโอ้โห บอกเลยค่ะกระเพราเยอะจัดไปเลยนะคะ พยายามผัดกระเพราให้สุกค่ะใช้ไฟแรงได้เลยนะคะในขั้นตอนนี้ เทคนิคอีกนิดนึงนะคะก่อนที่จะตักขึ้นนะคะให้โรยน้ำปลาลงไปสักเล็กน้อยค่ะเพิ่มความหอมนะคะ ไฟแรงเลยค่ะ ค่ะเท่านี้ค่ะทุกอย่างสุกเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้ากระเพราไข่ดาวนะคะไข่ดาวเน้นๆเป็นฟองค่ะนี่เลยค่ะอร่อยง่ายๆตรงปกไม่จกตาไม่หลอกลวงแน่นอนค่ะข้าวสวยร้อนๆมาน้ำปลาพริกมาเลยจ้าจัดมาเลยค่ะอีกหนึ่งจานง่ายๆอร่อยทานท้องหิวอีกแล้วจ้าฝากเพื่อนๆไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ